ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาทำสติ๊กเกอร์หน้าตัวเองกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปลองทำกันนะคะ นี่ถ่ายหน้าตัวเองนะคะ เลือกทรงผมได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเลือกรูปในอัลบั้มที่มีอยู่นะคะ หรือว่าจะทำเป็นผมสั้นก็ได้นะคะ นี่ อันนี้สามารถเปลี่ยนสีหน้าตัวเองได้ด้วยนะคะ นี่ให้มันเป็นดูแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะคะ ก็ ทำสีแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็กดถูกต้อง นี่ <laughs> ผลผมสั้นมากเลย นี่สมมุติว่า อ่าจะเอาอันนี้ใช่ไหม ก็กด ตรงนี้นะคะ อัปโหลด บันทึกเป็นวิดีโอหรือว่าเป็น GIF นะคะ ภาพเคลื่อนไหว นี่ทำให้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่บันทึกกันนะคะ เฮบบาโวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันเข้ามาในนี้ไหม โอเค นี่นะคะสติ๊กเกอร์ของเรา มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ นี่อันนี้น่ารักนะคะ ค่ะง่ายๆเลยนะคะ เล่นมีลูกเล่นหลากหลายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ